สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan กาแฟค่ะ มาค่ะ ดื่มกาแฟนำกัน เพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ <coughs> มื้อใหม่วันใหม่ก็ให้มีความสุข สดชื่นสดใสเนาะค่ะเด้อ ทำแต่ก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตเนาะค่ะเนาะ เป็นหูอื้อเด้อค่ะเอ้ย น้ำเข้าหู อาบน้ำแล้วเข้าหูแล้วยังบ่อันนั้นซะค่ะ สงสัยต้องทาจักประมาณ 15 นาที <coughs> เคยเป็นอยู่บ่คะ น้ำเข้าหูแล้วซะนี่ ก็เอามืออุดหูสองข้างเนาะค่ะเนาะ ก็ปกติมันสิโล่ง บัดนี้เพิ่นเป็นตึกๆ อยู่ มีหมดเนาะค่ะ อันแต่ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็เซาค่ะ แต่เวลาเอื้อยเว้ามันสิเป็นเสียงเอโค ได้ยินตัวผู้เจ้าเว้าซิเนี่ย ฝนกำลังนะตกค่ะข้างนอก อากาศก็เป็นครึ้มๆ นะจ๊ะเด้อ อากาศหนาวนะคะ ข้างนอกเป็นอากาศหนาวอยู่ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของวัน <coughs> แต่ตุ๊กตาก็อวยเฮอเพื่อนๆ มีความสุขเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแต่ก็คืออันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาอันนั่งจิบกาแฟนำเอื้อยเนาะค่ะเนาะ เวลานิดๆ หน่อยๆ ก็ได้เจอกันว่างั้นเถอะปะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ